สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
และแล้ววันนี้ก็มาถึงนะครับ
น้องคลอดออกมา
น้องคลอดออกมา
น้องคลอดออกมาแล้ว
เราเป็นพ่อ
เราเป็นพ่อเป็นแม่ ใช่
My
ideal fan
Ideal Fan
ใช่
ก่อนอื่นเลยผมตอนนั้นผมคุยกับคีนว่าเออเราจะทำเป็นตัวอะไรดี
ครับ ใช่
ผมเป็นคนชอบนาคส่วนคีนรู้อยู่แล้วนะฮะว่าชอบอะไร
ชอบ ให้เล่นยังไงล่ะ <laughs> ชอบมากนี่ชอบกุ้งครับ
โอ้ย
กุ้งมีทะเลไง
กุ้งอยู่ในทะเล
กุ้งในทะเลใช่ก็เลยชอบทะเลว่าสัตว์เพราะผมชอบสัตว์น้ำสัตว์ทะเลไง
เออ ไม่แต่คุณเลี้ยงกุ้งแม่น้ำครับ
กุ้งทะเลใช่กุ้งทะเลกุ้งทะเลแต่มันดูบ้านเราได้นะ
อ๋อกุ้งทะเล
บ้านเรามีปลาเยอะแยะเลย
จริงเหรอ
ปลาทองปลาบู่ปลาเขื่อนปลาแชะปลา
อ่ะเรามาเข้าเรื่องกันดีกว่าครับวันนี้เราก็จะมาออกแบบ My Ideal Fan ของพวกเรากันนะครับเรามาเริ่มวาดกันเลย
ใช่ครับ มีง่ายๆ คือมีกุ้งกับนาค
อ่าใช่
จะผสมยังไงให้กลายเป็นกุ้งกับนาคอะนะ
อ่า
อย่างเงี้ยโอเคขึ้นโครงก่อนนะฮะเราจะวาดนาคก่อนแล้วกัน
มา คุณเริ่มเลย
ได้โอเค ผมเชื่อว่ามันต้องวงกลมอะยังไงเขานาคกับนาควงกลม อ่า
อ่าเริ่มจากอะไรมือกับเท้าก่อน
มือท่านี้ไหมท่าที่ที่เวลานอนเออใช่ไหมใช่ไหมใช่ไหม
แขน เออน่าสนใจน่ารักน่ารัก
อ่านี่
อ่า
ได้อยู่ได้อยู่
ใช่แล้วก็ต้องมีหน้าตาด้วยมันจะมีอารมณ์แบบเหมือนแมวอะไรเงี้ย
ประมาณนี้ อ่ะแมวจมูกเป็นอย่างนี้
ใช่
จมูกเป็นเขาเรียกว่าเมล็ดกาแฟ แมวทำหน้าไงมันทำหน้าไง น่ารัก
อ่าหน้าเสร็จแล้ว
เราจะไปส่วนไหนต่อ
กุ้งคุณเนี่ย
กุ้งอ่ะกุ้งผมใช่ กุ้งผมเนี่ยเขาต้องเรียกมีกรีเขาเรียกว่า
อืม หนวดหรือเปล่าหนวด
ไม่กรีกุ้ง จริงๆ
เอาเขาเรียกว่ากีเหรอ
ก็เรียกกรีที่มันแทงนิ้วเวลาเราแกะกุ้ง สรุปมีคนคอมเมนต์ไม่ใช่นะลูกคีน ไม่ใช่กีน <laughs> อ่า แล้วก็มีปุ๊บปุ๊บ ปุ๊บแล้วมันจะเป็นตรงนี้ก่อนหนวดก่อนในหนวดแล้วก็จะมีหนวด
อ๋อคือคือคือตรงนี้ อ๋อที่ที่มันอยู่นานใช่ไหมอ๋อ
นี่ ใช่ใช่หน้าสุดเลยสีกุ้งอ่าลูกหัวใจหนวดหัวใจ
อืมน่ารักน่ารักอันนี้คืออะไรอันนี้คืออะไร
นี่ขากุ้ง
ขากุ้งโอ้ย
ขากุ้งมีแปดกุ้งมีหางด้วยปกติมีสี่แต่หางหน้าเอาไปแล้วหนึ่งก็เหลือสาม
ช่วยดูแบบว่าหน้าตาของนากและกุ้งที่พวกเราเอามารวมร่างกันเนี่ยมันจะหน้าตาเป็นไง
ดูด้วย
แทน
แท้แดน แต่ผมว่าอาจจะยังไม่รู้เป็นเรา เราต้องเพิ่มสัญลักษณ์เราไป ข้างซ้ายข้างขวา
ข้างขวาปุ๊บอ่ะอย่างนี้ได้อย่างนี้ได้
อ่าโอเคโอเคโอเคนะฮะเราจะเริ่มลงสีกันเลยดีกว่า ผมจะเอาน้องตัวที่มาใส่เนี่ย เป็นพันธุ์ชื่อว่า Cherax Snowden Apricot ซึ่งตัวสีส้ม
ครับ
ถึงแม้ทุกคนจะบอกมันสีน้องสีเหมือนกุ้งเผาก็ตาม แต่เราก็ยังรักน้องอยู่ น้องสีส้มนั่น <laughs> หน้าคุณสีอะไร
น้ำตาลอ่อนๆผมลงจ้ะ
น้ำตาลอ่อนๆ ได้ได้ ไม่คุณอยากเลี้ยงกุ้งไหม
คือจริงๆอ่ะอยากลองแต่ว่ากลัวแบบไม่มีเวลาดูแลมันต้องแบบกลับมาดูแล
เออใช่แบบ
ใช่แบบตอนเราแบบออกไปข้างนอกอะไรเงี้ย
ล่าสุดเพิ่งไปซื้อปลาหางนกยูงป่ามาพี่ฟุกซื้อให้ของวันเกิด
เฮ้ยแต่ปลาหางนกยูงนี่เขาบอกว่ามันเป็นปลาที่อึดมากใช่ไหม่
ใช แต่ว่าพันธุ์ที่เลี้ยงอ่ะมันเป็นแบบว่าพันธุ์เผือกมันเลยไม่ค่อยอึดแต่พันธุ์ที่ซื้อมาใหม่อ่ะปลาปลาหางนกยูงป่าตัวเล็กกระทีเดียว
ปลาหางนกยูงป่าเป็นไง
เออใช่เดี๋ยวเอาให้ดู
อ่าได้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 
ได้ได้ นะฮะ
อย่าลืมถ่ายนะคืนนี้เดี๋ยวผมรอดู
ได้ได้ครับผม อันนี้เป็นสิ่งที่เรียกว่า prototype
ใช่เป็นตัวต้นแบบครับก่อนที่จะเป็นตุ๊กตาจริงๆขึ้นมานะครับ
ใช่ ชื่อในใจหรือยัง
ชื่อในใจเหรอ
ชื่อในใจในใจชื่ออะไร
คีน
เออชื่อในใจเนี่ยสี่มันก็ไม่ใช่ไงมันก็ไม่ได้ซีคีนลงไกลๆเป็น
อ่ะ เฮ้ย ซีน
ซีนแต่ก็ยังไม่ใช่
ใช่มันไม่เข้าคอนเซปต์ตุ๊กตาครับ
คอนเซ็ปต์ตุ๊กตาคือเราต้องการให้ตุ๊กตาเราเนี่ยเข้าถึงง่ายมีความน่ารัก
เอาเป็นว่า อืม คิคุ
อโนเนะ
เอาเป็นว่าผมชอบหน้าคุณชอบกุ้ง
รวมกันกลายเป็นนุ่ง
นุ่ง
แต่ผมว่าอาจจะยังไม่น่ารักไม่พอนะฮะต้องเติมคำว่าน้องนุ่งเข้าไป
อ่าเอ้ยลองดูลองดู
อ่า น้องนุ่งนะฮะ
เติมตรงไหน
รู้สึกว่าเติมตรงพุงเนี่ยอาจจะแบบไม่ secret เราต้องการแบบว่าเป็นเป็น Easter egg
เออใช่ใช่ ใช่ใช่อ๋อเติมไว้ตรงหลังกุ้งหลังกุ้งเออ
ข้างหลัง ดีไหมข้างหลังกุ้งฉันรู้แล้วกุ้งอ่ะถอดได้
อ๋อมันถอดหมวกเหมือนฮูดเหมือน hoodie อะไรอย่างเงี้ย
หมวกถอดได้ฉันว่าหมวกถอดได้ใช่เป็น hood ก็คือแบบว่าตอนยังไม่เปิดก็ไม่บอกชื่อน้องพอเปิดค่อยบอกชื่อน้องไง
เออเข้าท่าเข้าท่า
เออเข้าท่าเข้าท่าไปเขียนตรงไหนดี
เดี๋ยวเดี๋ยวแบบทีมงานไปเขียนให้
อ่าโอเค
อ่าเออได้ที่มันเนี่ย
เดี๋ยวทีมงานไปเขียนให้นะครับทุกคนก็รอดูได้เลยว่าน้องนุ่งของเราเนี่ย
อ่าจะหน้าตาเป็นยังไงครับ
จะน่านุ่งขนาดไหน
อืมน่ารักน่ารักขนาดไหนนะฮะ
ครับผมเอาเซ็นชื่อมาหน่อยครับลายเซ็นผมกับลายเซ็นซีเนี่ยถือว่าคล้ายกันมาก ให้ดูอันแรกนะ เห็นไหมฮะ กด ซี เอฟ ได้เลยนะครับเบอร์มีเบอร์ไหมเบอร์เบอร์ดวงใจ
เออเบอร์สิบแปด
สิบแปดเอ้ยเหมือนกันนี่หว่าแล้วก็วันเกิดเออใช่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 ที่ตอนนั้นแย่งใบเบอร์กันใช่ใช่อันนี้ของซีนะฮะแล้วดูของผม
อุ้ย เอ้ยวันเกิด
เหมือนกันมาก
สุยจักกับซีไง
รู้จักกับซีใช่ครับเหมือนกันโดยบังเอิญทุกคนครับอย่าลืมนะฮะ
อืม
ซี เอฟ นะฮะสิบแปดเขียนมาได้เลยนะครับผมแล้วก็อย่าลืมมารับน้องนุ่งนะครับผม
ครับ อ่า อุ้มกลับบ้านไปเลี้ยงด้วยนะครับ
ใช่ครับผม
ครับไปกอดนอนฝันดี
แน่นอน
นึกถึงหน้าพวกเราสองคนฮะ
ใช่ครับ ฝากน้องนุ่งด้วยนะครับ
ก็ก็ขอฝากน้องนุ่งด้วยครับเย้
เย้ โอ้เสียงหายเย้